หลักๆจะใช้ของ Louis Vuitton ทั้งหมดเลย
ฮัลโหล ลาลี่ เอามาเขียนอีก ตัวนี้คือตัว the best of the best
ไป
สวัสดีค่ะเบนนะคะ วันนี้ก็พามาอยู่ที่ร้าน Kensho นั่นเอง ซึ่งอยู่ที่ K Village นะคะ ที่สุขุมวิทนะคะ ก็ก่อนอื่นเขาบอกว่าร้านนี้นี่คือดังมาก แล้วก็คือคอร์สอาหารนี่คือแบบจุใจนะคะ เป็นนัดผู้จัดการเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเบนพาคุณแม่กับเฟอร์รารี่มาทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบสใช่ไหมคะ คุณเบสตำแหน่งเป็น
เป็นผู้จัดการค่ะของร้าน omakase นะคะ
โอเค งั้นวันนี้ก็คือเบนอะต้องบอกว่าเคยมาทานแล้ว แล้วก็คือทาน สิบหก คำแบบเป็น full course ด้วยก็คือ ห้าพัน กว่าบาท เซ็ตห้าพัน กว่าบาท วันเนี้ยก็คือไหนๆมาแล้วเนี่ยก็คืออยากให้คุณเบนเนี่ยพาแนะนำว่าแบบว่าคอนเซปต์ร้านไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่ออาหารคอนเซปต์แล้วก็ธีมร้านอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างรวมถึงเชฟด้วยอะนะคะ
ร้านของเรานะคะจะเป็นสไตล์แนวแบบแกลเลอรี่ค่ะจะเน้นไปทางภาพภาพวาดที่แบบวาดด้วยมือทั้งหมดเลยนะ
อือหือ จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะแต่งเป็น Louis Vuitton ค่ะส่วนใหญ่หลักๆจะใช้ของ Louis Vuitton ทั้งหมดเลยนะคะ
อืมก็คือเน้นเป็นแบบแนวแกลเลอรี่ภาพสวยอะไรเงี้ยแล้วภาพเป็นภาพแนวไหนอะคะ
ใช่ เป็นภาพแนวญี่ปุ่นหมดเลยค่ะคือทาง owner ของเราอะค่ะจะแบบคิดขึ้นมาเองอยากได้แบบไหนแบบวาดขึ้นมาเองหมดเลย
อ๋อ จับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นอันนี้คือภาพวาด
ใช่เป็นวาดเองทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อก็คือ owner คือทางคุณโมถูกไหม
ใช่
แล้วก็เขาก็คิดคอนเซปต์ร้านขึ้นมากันแล้วก็วาดภาพของเบนซ์วันนี้เป็นคอร์สตัว
ใช่ จะเป็นตัวห้าพันสี่เก้าสิบค่ะแล้วเดี๋ยวให้เชฟอะค่ะออกมาอธิบายพวกเมนูอะไรอย่างงี้
อ่ะฮะ ได้เลยได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณเบนมากเลยนะคะก็เดี๋ยวใครสนใจก็คือเดี๋ยวเบนทิ้ง contact ไว้ข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวก็ยังไงก็ติดต่อมามีคอร์สทั้งหมดสองแบบก็คือตัว
ได้เลย มีสอง ค่ะจะมีสามพันสี่ร้อยเก้าสิบบวกบวกแล้วก็ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบวกบวก
ซึ่งอร่อยมาก confirm อาหารสดและอร่อยมากนะคะถึงมากินรอบที่สามแล้ว <laughs> โอเคก็ยังไงเดี๋ยวฝากด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้เผื่อใครที่กำลังดูรายการอยู่สนใจก็คือมาได้ที่ K Village ชั้นหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทานอาหารญี่ปุ่น
ร้านสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยนะคะ
ใช่ใช่
ฮัลโหลลาลี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ลูกสาวกับคุณแม่
มามา
อ่าน่ารักไหม วันนี้จะพามาปิด
ร้าน
omakase ปิด omakase ทานแค่สามคน วันนี้เราจะทานกันแค่สามคนนะคะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 คุณลูกค้ามีแพ้อาหารหรือว่าไม่ทานอะไรบ้างไหมครับ
คุณแม่
ไม่มีค่ะไม่ได้แพ้อะไร
ทานดิบไหมทาน burn ไหมทานอุนิ
ทานดิบไหมทานเบอร์
ทานดิบทานดิบค่ะ
ไหม
ทานดิบได้นะครับ
ทานดิบค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วของลูกสาวอ่ะ
ขอ burn
ขอ burn ค่ะลูกสาวขอ
เปิด
burn แล้วอุนิล่ะ
อุ่นนี่ก็ได้อยู่
อุนิก็ลองนิดหน่อยก็ได้ค่ะของเบนเอาเป็นเอ่อ burn ค่ะ แล้วก็ออมเปลี่ยนอุนิเป็นอย่างอื่น
ได้ครับ
อ่ะลาลี่คุยกับแฟนๆได้เลยนะ
ถ้าใครอยากมากินที่นี่ตามหนูนะคะ มากินได้เลยค่ะ ที่ชื่อ
kensho
kensho ค่ะ
ส่วนแรกเชฟก็จะเสิร์ฟเป็นตัว appetizer นะครับผมตัวนี้จะใช้เป็นอามาเอบิเป็นกุ้งหวานของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ่ะลองมาทานกันนะคะทุกคนมา
กลัว
ลูกตักได้ไหมถึงไหม
ตั้ง
นี่
อ่ะถึงไหมคะ
อืม
ว้า
ว้า
ว
ว
นี่คืออร่อยมากเลยนะคะ อยากให้มาดูใกล้ๆมันเป็นเจลลี่อ่ะ
เจลลี่แบบนุ่มๆ แล้วก็มีความเย็นๆ ข้างล่างอะค่ะ แบบมันเข้ากันมากเลยค่ะ
อันนี้คือคำแรกใช่ไหมคะคำที่หนึ่ง
ใช่ครับผมเดี๋ยวตัวนี้จะเปิดต่อมรับรสก่อน
ค่ะเดี๋ยวอันนี้จะให้วาดแก้วนะคะ
พี่เขาให้วาดแก้วด้วยลาลี่
วาดแก้วคืออะไรคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเป็นตัวยูสุพีชโซดานะ
อุ๊ย
วาดก่อนวาดก่อน
วาด
วาดก่อนดื่ม
วาดแก้ว
ใช่เปิดประสบการณ์ใหม่คุณแม่ไม่เคยวาดแก้วทุกคน <laughs> เกิดมาเบนยังไม่เกิดมาเบนยังไม่เคยเห็นแม่วาดอะไรที่มันเป็นศิลปะอะไรไหนวาดให้ลูกดูหน่อยเป็นบุญตาหน่อยสิ
มันจะไปเป็นรูปอะไรเนี่ย
อาลาลี่วาดเลยลูก
จะให้วาดรูปอะไรอ่ะ
แล้วแต่เราคือเราจะเขียนอะไรบนแก้วก็ได้ค่ะมันเป็นเหมือนเป็นแก้วเราอะ
โทษนะ
ใช่
เอามาเขียนอีก
ของลาลาลี่สวยสุดแน่ๆเลยอ่ะ
เขาให้ลาลี่แสดงศิลปะ พอเวลากินข้าวพอทุกคนแบบว่า
วันนี้ขอสีเหลืองหน่อย
เหมือนแบบรถติดมาหรือว่าจะอยู่ตรงไหนที่มันแบบว่าอึดอัดหรือว่าวันนี้ทำงานเครียดทั้งวันเขาก็อยากให้เรามาเพ้นระบายสีให้เราแบบว่ารู้สึกผ่อนคลายเราไม่เครียดในการกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนี่สามใบนะคะ
ฮาฟี่
ของเฟอร์รารี่สวยสุด
มีเฟอร์รารี่เบนซ์แล้วก็มัม
รายการต่อไปก็จะเป็นตัวอังกิโมะนะครับผมตัวนี้จะทำเป็นมูสนะครับ ตัวด้านล่างสุดนะครับผมจะเป็นตัวแผ่นแป้งทาร์ตนะครับตัวสีเขียวก็จะเป็นตัวถั่วลันเตานำไปผัดกับเนยนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับตัวนี้จะเป็นตัว bluefin tuna นะครับผม ส่วนตัวอ่าแรกตัวนี้จะเป็นตัวโอโทโร่นะครับผมชูโทโร่อากามิเป็นส่วนที่มันน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว มาอาจิเป็นปลาทูญี่ปุ่นตัวนี้เป็นมิคังไดหรือว่าเป็นตัวปลากระพงนะครับผมตัวนี้จะเลี้ยงด้วยตัวเปลือกส้มแมนดารินจะมีกลิ่นของเปลือกส้มแมนดารินอ่อนๆนะครับผมเวลาทาน
อืม นี่
นู่นนะ
อุ้ยน่ารักมากเลย ทุกครั้งที่เราเวลานั้นต้องมียูสุ
คือ ยูสุโซดาเนี่ยมันเป็น signature ของที่นี่นะคะแก้วนี้ก็คือว่าเขาจะเอาไว้ตัดกลิ่นคาวแบบเหมือนเวลาเราทานปลาอะไรเงี้ยแล้วมันมีความมันก็มีความแบบปากมันจะมีคาวๆนิดนึงมันจะมีรสของปลาเนาะก็ใช้ตัวส้มยูสุตัดมันก็จะรู้สึก
อืม ว้าว
fresh แล้วก็รู้สึกสดชื่น เขาแบบมือเบาแล้วเขาก็แบบค่อยๆกดแล้วคือพอเวลาเข้าในปากคือมันแบบละมุนละม่อมละไมมากแล้วมันกินแล้วมันกรึบมันแบบทีเดียวอะเนาะ
มัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ทานเลยนะคะมา
มาเลย
ชนชนกับกล้องหน่อย เชียร์
อร่อย
เอาละนะเข้าปากแล้วนะหนึ่งสองสาม
อร่อยมาก
อร่อยนะอืม
ชอบ ชอบทุกคำเลย
อร่อยไหม
ไม่เคยมีคำไหนผิดหวังเลยค่ะ ใช้ chopstick
อืม
ไม่ต้องจิ้มซอสอะไรเลยอ่ะ
ใช่ หรอ
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอะคือปลามันอร่อยในตัวเลยอะ
อันนี้จะ เป็นเมนูอูนิ toast นะฮะถ้ามีตัวโอโทโร่จะนำไปสึเกะนำไปหมักกับตัว โชยุนะครับผมเป็นสูตรของทางร้าน on top ขึ้นตัวอูนินะครับ
ตัวนี้คือตัว the best of the best ไม่เคยกินที่ไหนแบบนี้และอร่อยขนาดนี้มาก่อนคืออร่อยมาก
อร่อยมาก
Best of the best.
แล้วก็แบบ love มาก
อืม
อืม
อร่อยนะ อืม
ที่สุด มันเข้ากันมากเลยเนาะ กด speakerphone อัดไปด้วยนะอ่ะ
แบบ
ชอบมากใช่ไหม
ชอบมากเลยค่ะ ถ้าสมมติวันเกิดหนูปีหน้าหนูขอจัดที่นี่นะคะ
ได้เลยได้เลยคนมาจัดเยอะเลยครับมาเลยจองคิวมาเดี๋ยวพี่ดูแลให้
อร่อยมาก แล้วก็ธีมแบบจานที่ละระบายสีอะไรตุ๊กตาน่ารักหมดเลยค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาอีกนะมันมีอะไรใหม่ๆเรื่อยๆแหละทั้งอาหารเมนูใหม่ ตกแต่งร้านใหม่
ได้ค่ะ
มาบ่อยๆมาบ่อยๆครับ
ได้เลยเพื่อนกำลังถ่ายคลิป
ค่ะ
โอ
อยู่เลยแค่นี้นะขอบคุณมากเลย
โอเคครับ enjoy ครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับ
อ๋อตัวนี้ signature
ใช่ครับ
เขาจะพูดพูดพูดแล้วก็โดนหน้าเราเลย
อ้าวมามามา
ได้
อารมณ์กันนะคะทุกคนหนึ่งสองสามไป
หนึ่ง สองสาม
ไปโอ้โห สวยมากเลยอ่ะ โอ้
โอ้โห
สวยมากทุก
โห
แกรนเพื่อนใหม่สวยไหม
คน ตัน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 เชียส
อันนี้ขอมอบให้
ไปสองสี่
ตากล้องนะครับ
ไปสอง
ชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย
ชิมชิมให้ดูหน่อยครับผม
เอาความจริงนะความจริงห้ามโม้
อืม อร่อยมากครับ
<laughs> สุดยอด
ละลายในปากเลยครับ
สุดยอดเลยขอบคุณเชฟนะคะอิ่มมา
อิ่มมาก
กเป็นไงลูก
อร่อย
ลุกขึ้นไม่ไหวแล้ว
เออไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ขนาด
<laughs>
กินแล้วอิ่มขนาดหนูพูดหนูยังรู้สึกเหนื่อยแล้วเลย
ให้มันบอกพี่เขาสิ
ทุกคนค่ะถ้าใครอยากอิ่ม แบบสบายสบายแบบนี้แล้วถึงบ้านเราพร้อมนอนหลับมากินได้ที่นี่เลยนะคะ kensho ค่ะ
ที่ไหนนะ เออ
อยู่ไหนคะอยู่เคเค
โอเค เคอะไรคะเควิลเลจ
เควิลเลจ
เควิลเลจ
เควิลเลจค่ะ
สุขุมวิทยี่สิบหกนะคะ
ก็วันนี้ขอบคุณ Kensho มากเลยนะคะ ก็มารีวิวอาหารอร่อยๆก็คือแนะนำมากๆเลยอร่อยทุกคำตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายยันไอติมยันแบบว่า ยันแม้กระทั่งเอ่อแคนตาลูปนะคะ
แก้วน้ำ
ก็คืออร่อยหมดแก้วน้ำน้องก็คือกินเกลี้ยงนะคะ ก็ขอบคุณพี่เชฟมากๆเลยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรนทิ้งรายละเอียดไว้ที่เอ่อในคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วฝากมาทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย